ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์นะครับฝนตกนะครับ ก็สิมาเฮ็ดอิหยังซดน้ำกินแลงครับ คลายหนาวนะครับฝนตกมื้อนี้ นี่ครับสิมาตุ๋น ต้มแซ่บเอ็นแก้วนี่แหละครับแล้วก็เครื่องใน ครับต้มใส่สมุนไพรหลายๆ นี่ครับไข่หลังก็มี แล้วก็เนื้อเศษ ต้มซดน้ำครับ ร้อนๆครับ ทีนี้ก็ ใส่สมุนไพรหลายซดน้ำ แก้หนาวนะครับ นี่ครับวัตถุดิบก็มีนี่ครับมีเอ็นแก้วครับ อันนี้เอ็นแก้ว นะครับ นี่เอ็นแก้ว อันนี้เครื่องในไข่หลัง ผ้าขี้ริ้ว นี่ครับกันเทน่า มันแซ่บมันเลยนี่ อันนี้มันก็พุ่งแก้มมันนี่ มันต่อกับปากน้ำ นะครับอันนี้ก็เนื้อเศษอย่างดีเลยนี่มีแต่เนื้อเด้ครับ เนี่ย เนื้อแข็งๆเลยเนี่ย กะสิต้มผมกะสิต้มใส่กับบักฮุงก่อนนะครับน้ำแรก ใส่กับบักฮุงก่อนนะครับเดี๋ยวเอาบักฮุงใส่เข้าไปเลย ในหม้อ นี่ครับ ตุ๋นใส่กับมะละกอก่อนจักประมาณสามสิบนาทีให้มันเปื่อย นะครับ ให้มันเปื่อย นี่ครับแล้วก็ผมก็สิใส่อันนี้นะ ใบเตย รสไอ้นั่น รสข้าวนะครับแล้วก็ใส่นี่ครับ ผงเนื้อนุ่มเนื้อนิ่มครับใส่ไปเลยถุงหนึ่งตุ๋นจนมันเปื่อยบัดเฮาจังสิมาปรุงเครื่องอีกเทื่อนึงนะครับนี่ก็ใส่เข้าไปเนื้อเศษ เอ็นแก้ว อืม เอ็นแก้วแล้วก็พวกเครื่องใน บัดพอแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดปรุงรสขมกันนี่ครับดีงัวแท้ครับนี่เขียวอื้อหือเลย แล้วก็ขี้เพี้ย นี่ เพี้ย เดี๋ยวต้มตุ๋นใส่ครับ มะละกอแล้วก็ ผงนิ่ม นะครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนำ รสข้าวเข้าไปต้มผมจะต้ม แล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึงก็สิต้มให้มัน ประมาณสักสามสิบนาทีครับแล้วสิเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็ต้มใหม่บัดทีนี้ก็ใส่ปรุงเครื่องเลยนะครับสิได้ซดน้ำร้อนๆครับ นี่ครับพี่น้องตุ๋นใส่เตาฟืนครับนี่ครับ สิตุ๋นใส่มะละกอกับพวก เครื่องเทศไว้จักแป๊บ จักสามสิบนาทีครับ พอมันนิ่มมันนั่นปุ๊บเดี๋ยวเอามาปรุงเครื่องใหม่ต้มแซ่บเฮา นี่ครับกระตุนกับอัน มะละกอไปได้ พักใหญ่เลยนะครับ เกือบชั่วโมงครับ ก็สิเอาออกนะครับแล้วก็สิต้มใหม่แล้วก็ปรุงเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเทน้ำออกมาเลยแล้วก็ต้มใหม่ นะครับ แซ่บแท้ครับ นี่ครับต้มครั้งแรกใส่กับบักฮุ่งนะครับก็เอาออกมาแล้วครับนี่ครับนิ่มแล้วครับ ผมก็สิมาต้มรอบสองบัดนี้ ครับ ต้มรอบสอง สิซอยก่อนจังหน่อยนึงนะครับ บัดนี้ก็สิปรุงเครื่องไปเลยครับก็จะมีนี่ครับ มีตะไคร้ นี่ครับ ตะไคร้ข่านะครับนี่ข่า แล้วก็ พริกไทยเม็ด บุบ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 นะครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด เนี่ย บัดนี้ผมจะใส่ใบเตยลงไปนำให้มันหอมนะครับ ใส่ใบเตยลงไปจักสอง อันนี้สอง ใบ นะครับแล้วก็จะใส่นี่ครับ ของแท้ครับตัวนี้ขี้เพี้ยครับ ครับขี้เพี้ยงัว ใส่เข้าไปถุงนึงเลยเนี่ย เนี่ยขี้เพี้ยงัวขมอำลำดีงัวเนี่ยผมเช็ดน้ำจิ้มครับดีงัวแท้เลยครับยังเขียวอือหือเลยดีงัว เลือดนี่สิใส่ไปในนี้เลยนะครับ ใส่ไปเลยเนี่ย ใส่เป็นถุงไว้ให้มันเป็นก้อนนะครับ คันเทลงไปเนี่ยมันสิไปกระจายมันสิกลายเป็นอ่อมไปนะครับต้ม ใส่ใบข้างบนให้มันสุกบัดนี้ใส่ใบกะเพราไปให้มันหอมครับใบกะเพรานี่ใส่เข้าไปเลย นะครับ แต่โหระพายังบ่ทันใส่นะครับสิใส่ตอนปรุงตอนเฮากิน นะครับบัดนี้ผมก็จะปรุงรสไปเทื่อเดียวไปเลยเดี๋ยวเอาไปต้มเปื่อย ต้มเดือดอีกรอบนึงเอาเลย ผงชูรสอูมามิไผใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็บ่ต้องใส่นะครับแล้วแต่คนมัก แล้วก็รสดี อืม ใส่รสดีเข้าไป ครับ บัดนี้ก็ใส่นี่ครับ ดีงัวขวดจังหน่อยนะครับ เพิ่มรสขม แล้วก็นี่ครับซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป ปรุงเครื่อง น้ำปลาแท้ ใส่เข้าไป อันนี้สิบ่ใส่เปรี้ยวนะครับบักนาวนี่สิใส่เทื่อหลัง ใส่ตอนเราปรุงกินนะครับ นี่ครับบัดนี้ก็สิเอาเนื้อใส่เนี่ย เอาไปต้มอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปต้มอีกรอบนึงแล้วก็มาเบิ่งตอนเราปรุงเครื่องกินอีกเทื่อนึงนะครับเดี๋ยวให้มัน ครับเดือดรอบสองผมก็เลยตักมากินแล้วนะครับนี่ครับ ต้มแซ่บครับเนี่ย อันนี้เป็นหม่อน อันลำไส้ใหญ่มันนะครับ อันนี้เป็น ไอ้ ผักขี้ริ้ว นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็น นะครับเป็นเนื้อเศษเป็นเอ็น นะครับเดี๋ยวผมชิมน้ำมันเบิ่งก่อนมีไข่หลังนำนะครับ ไข่หลังก็มี นะครับ นี่อันอันนี้เอ็นแก้วนี่ เดี๋ยวผมชิมน้ำก่อนนี่ครับ อืมเนี่ยผมเฮ็ดแจ่วขมไว้แล้วครับนี่เดี๋ยวเติมขมเลยนี่ครับพริกใส่เข้าไปเลย เนี่ยนัว คักบัดนี้ผมก็สิใส่โหระพา อืมแต่งหน้าด้วยโหระพานี่ครับ ลองกินเบิ่งจักตอนกับข้าวร้อนๆครับนี่ครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ นี่ครับลองตอนนี้เบิ่งครับนี่ครับ ตักใส่ข้าว นี่ครับหนึ่งคำ นี่ครับ กินเนาะ อืม อืมผมกำลังเครื่องเทศอืมมีคำนึงก็เขา อืม เอาหอมมะลิสุรินทร์ครับ อืมหอนๆเลย นี่ก็ต้ม อือฮึทดน้ำ โอ้ยแจ่วขม ครับ ลองผักขี้ริ้วครับ ผักขี้ริ้วให้เขาหอนๆ อืมอีกคำหนึ่ง อืม มันอ่ะ อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเลย ต้มแซ่บครับ บรรยากาศฝนตก อืม ฝนน้ำ อืม